สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับขอแสดงความยินดีกับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับล่าสุด เล็งไว้แล้วครับว่า จะจ่ายเยียวยาประมาณ สี่พัน บาท สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ชื่อโครงการว่าม สามสิบสามเรารักกัน นะครับม สามสิบสามเรารักกันในพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ตั้งชื่อนี้นะครับ จากการเปิดเผยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็ใกล้ได้ข้อสรุป แล้วก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะครับ เมื่อเสนอเข้าที่ประชุมครม.แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อดำเนินการจ่ายเงิน เยียวยาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสามต่อไป อัตราจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทต่อคน หลักเกณฑ์มีหลักเกณฑ์เดียวนะครับล่าสุดที่เปิดเผยออกมา คือ ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสาม ต้องมีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน ใครที่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ ผู้มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน มีสิทธิ์ได้ สี่พัน วิธีการจ่ายคล้ายโครงการเราชนะครับจะให้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะครับ โดยจะจ่ายประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท แบ่งจ่ายนะครับ เหมือนกันกับเราชนะเอ่อเลยนะครับ เอาไปกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ แต่ว่ายอดเงินที่เติมเข้าแอปเป๋าตังนั้นเก็บสะสม ได้ อาจจะกำหนดวันหมดเขตการใช้ทำนองนี้ครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เป็นข้อสรุปที่ รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรี แรงงานได้ไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีและได้ปรึกษาหารือกับทีมงานรัฐมนตรีคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้กำลัง รวบรวมจัดวางหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมให้ละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็คาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้า หลังจากเสนอเข้าที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้าแล้วก็จะประกาศใช้หลังจากนั้นก็จะประกาศให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่รับสิทธิ์เยียวยาเนี่ยดำเนินการตามกระบวนการวิธีต่อไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับประกันสังคมมาตราสามสิบสามได้แน่นอนครับ อัตราการจ่ายหรือยังไงหรือหลักเกณฑ์ยังไงก็จะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้มากเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้เป็น เป็นการเปิดเผยออกมาก่อนอย่างไม่เป็นทางการ ส่วนการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนั้นก็คงจะเปิดเผยอีกครั้งหลังครม.อนุมัติครับ ยินดีด้วยครับประกันสังคมมาตราสามสิบสามได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ